สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการโพสต์นะครับลง Facebook นะครับหลังจากที่เราสมัคร Lazada Affiliate Program ไปแล้วนะครับเราลองมาดูวิธีการและคือขั้นตอนนะครับว่าเราจะโพสต์ยังไงนะครับลงบน Facebook นะครับ ก่อนอื่นนะครับเรา เข้าไปที่ Lazada เพื่อที่จะล็อกอินก่อนนะครับ ปึ๊บพอเจอหน้านี้นะครับ ก็กดที่ มีบัญชีแล้วนะครับก็คือเข้าสู่ระบบข้างล่างเพราะเราได้สมัครไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็จะเข้ามาหน้าแดชบอร์ดของเรานะครับ อันนี้ก็ผมก็เพิ่งเริ่มทำเหมือนกันนะครับ หน้าแดชบอร์ดก็จะเจอ Offer นะครับ Report นะครับก็คือรายงาน แบบนี้ เครื่องมือ ต่างๆนะครับ ก่อนอื่นเราเข้ามาที่ Offer นะครับ แล้วก็มาที่ Browse and Search นะครับ โอเคจะถือ เข้ามาหน้านี้นะครับจะเห็นว่า พวกแคตตาล็อกต่างๆนะครับจะมีทั้งของเวียดนามอินโดนีเซียนะครับ เราจะต้องเข้ามาเลือกแคตตาล็อกก่อนนะครับว่า มาที่ Browse by Catalog Thailand นะครับเลือก Thailand Offer นะครับ แล้วก็กด Apply นะครับ พวกนี้จะเป็น Thailand ทั้งหมดนะครับเห็นไหมครับ Thailand Offer ทั้งหมดนะครับ เราเอาพวกนี้นะครับไป โพสต์ ที่ตัว Facebook ของเรานะครับ เดี๋ยวผมลองเอาตัวแรกเลยแล้วกันนะครับก็คลิกขวานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับมันจะต้องมี ตัว Deep Link ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปติดตั้งตัว Deep Link นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้โชมนะครับให้เข้า ผมเปิดหน้าต่างใหม่ก็แล้วกันนะครับ หน้าต่างของ Lazada ผมจะยัง ไม่ไปยุ่งนะครับ เปิด เนี่ยฮะ3ขีดข้างบนนี้นะครับติดตั้งตัว Deep Link ก่อนนะครับ แล้วก็เข้ามาที่More Tool เห็นไหมครับ More Tool More Tool เสร็จปุ๊บมาที่ Extension ครับผม นะครับ Extension ตัวนี้คลิกเลยครับ นะฮะซึ่งตัวนี้เราจะต้องไปติดตั้งตัว Deep Link ก่อนนะครับ Deep Link ของ Lazada นะครับเข้ามาที่ Get More Extension นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บในช่อง Search The Store นะครับให้พิมพ์คำว่า Deep Link นะครับ โอเค ตัวบนสุดนะครับ ครับผมมันก็จะขึ้น Deep Link มาอยู่ 3 ตัวนะครับ ให้เราเลือกตัวแรกนะครับเป็น Lazada Affiliate Deep Link Picker นะครับ ให้กดติดที่ Add to Chrome นะครับ ให้กดตัวนี้นะครับ Add to Chrome เลยนะครับ แล้วก็กด Extension นะครับ โอเค หลังจากที่เราติดตั้งแล้วนะฮะ จะมีรูปนะตัว A ลักษณะนี้นะครับ อยู่ด้านขวามือบนเห็นไหมครับ นี่ นะ จะเขียนว่า Lab Deep Link Picker นะครับโอเค ถ้ามีตัวนี้แล้วปิดหน้าต่างตัวนี้ไปนะครับ นะ extension เราก็จะมีแล้วเห็นไหมครับ ในส่วนของ extension เราจะมี Lazada Affiliate Deep Link Picker เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็คือตัวนี้ต้องเป็น enable นะครับ โอเค หลังจากเรามีแล้วเราเข้ามาที่หน้าเดิมครับผม นะครับ ก็ผมจะใช้ตัวแรกนะครับ คลิกขวาเสร็จปุ๊บก็ get deep link ปั๊บนะครับ จะมีข้อความขึ้นตรงนี้ ว่า 1 นะครับ ให้เราคลิกที่ตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเขาบอกว่าให้ set your API key นะครับ เราก็เข้าไป set อยู่ ตรงนี้นะครับ API key เราไปเอา API key จากตรงไหนนะครับ ก็คือเขาบอกว่าให้เราเข้าไปที่ Tool แล้วก็ไปที่ API แล้วก็กดคำว่า request API key นะครับ ตัวนี้ นะครับ เข้าไปที่ Tool นะครับ ผมเลื่อนลงก่อนละกัน APIS นะครับ แล้วก็ นี่ฮะ ตัวนี้ครับผม URAPI นี่ยาวเลยก๊อปไปเลยครับ ก๊อปไปเลยนะครับ ยาวๆตัวนี้ เสร็จปุ๊บไปใส่ที่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บกดคำว่า save นะครับ จะมีตัวเหลืองๆวิ่งอยู่ลักษณะนี้นะครับ ถ้าใครทำไม่เป็นนะครับ พอเข้ามาในหน้านี้แล้วเขาจะมีวิดีโอสอนเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับข้างล่างนี้ ลองดูวิดีโอนี้ครับเป็นยังไงฮะ ให้ก๊อปไปเหมือนกันนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับเดี๋ยว เรามาทำต่อนะครับถ้าเพื่อนๆอยากดู วิดีโอเพิ่มเติมก็สามารถมาศึกษาได้ตรงนี้นะครับด้านล่างนะครับ โอเค หลังจาก ที่เรา ใส่ API key เข้าไปแล้วนะครับเรา ก็จะมี เมื่อกี้ที่เรากด เดี๋ยวผมเริ่มใหม่อีกครั้งแล้วกันนะครับปิดหน้านี้ไปเลยนะครับ มาเปิดที่ Offer เหมือนเดิมนะครับจะได้ เข้าใจง่ายนะครับ Thailand นะครับ Apply นะครับ หน้าเมื่อกี้ อ๋อตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับไม่หายนะครับหลังจากเราคลิกขวาไปแล้วนะครับ คลิกขวา ที่ตัวนี้ นะครับแล้วก็มา get deep link นะครับก็จะโผล่ตรงนี้นะครับด้านบนเนี่ย นะครับเสร็จแล้วปุ๊บให้ก๊อปข้อมูลตรงนี้ครับเนี่ย copy to clipboard เห็นไหมครับ copy to clipboard ไปนะครับเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไปเปิดที่ Facebook ของเรานะครับ มาที่หน้าของ Timeline นะครับ Facebook เรานะครับ แล้วก็มา เพจลงตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่มันจะขึ้นอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับจะขึ้นอยู่ด้านล่างเสร็จปุ๊บข้อความข้างบนเราก็อาจจะเขียนตัวหนังสือ เขียนอะไรบ้างเอ่ยนะครับ ถ้าเรายังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูตัวเมื่อกี้ว่าที่เรานำมาโพสต์เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ลองเข้าไปดูนะคลิกเข้าไปดูก่อนนะครับ นะฮะ จะเป็นเกี่ยวกับ อะไรสินค้า เกี่ยวกับบ้านหรือเปล่านะครับ Home Run นะครับ Home Run จะเป็นสินค้าเกี่ยวกับบ้านเครื่องอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเกี่ยวกับบ้านนะครับ สินค้าเพื่อบ้าน แข่งกันมาลดเราอาจจะใช้คำนี้ก็ได้ครับ อัพถึง 80% นะครับ เราอาจจะใช้คำนี้ไปโพสต์ก็ได้นะครับ ผม สินค้าเพื่อบ้านแข่งกันมาลด ผมลองเขียนคำนี้ไปแล้วกันนะครับ โอเคนะครับเราอาจจะเขียนข้อความไปสักเล็กน้อยนะครับสินค้าเพื่อบ้านแข่งกันมาลด 10-80% นะครับหรือ เพื่อนๆมีไอเดียมีอะไรเก๋ๆกว่านี้นะครับ ก็ ใส่เข้าไปได้นะครับ ผมใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็กดโพสต์ครับ โอเคละเห็นไหมครับ โพสต์ของเราก็จะ ไปโชว์ที่ หน้าไทม์ไลน์ของเรานะครับ หรือนะครับถ้า เราไม่อยากที่จะโพสต์ลงไทม์ไลน์อาจจะโพสต์ลงเป็นกลุ่ม ที่ขายสินค้า เฉพาะกลุ่ม ก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาโพสต์ที่กลุ่มนะครับ ที่กลุ่มอาจจะต้องเลือกอันนี้มันเป็นกลุ่ม นะครับผมจะต้องเลือกสินค้าเป็นบางตัวนะครับลองเป็นบางตัวนะครับ ลองไปเลือกดูนะครับ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง นะครับ นี่ตัวแรกคิด get deep link ปั๊บนะครับมันจะโผล่เป็นตัวที่2นะครับก็คือเป็นตัวแรกนี่แหละฮะ อันนี้ตัวที่1นะครับตัวที่2ที่เราเพิ่งทำเมื่อกี้ copy to clipboard เหมือนเดิมครับผม ก็มาที่ Facebook ของเรา แล้วก็ไปหากลุ่มครับไปเลือก โอเค กลุ่มนะครับ กลุ่ม อันนี้เป็นกลุ่มที่ค้นพบนะครับ กดที่กลุ่มนะครับ อันนี้ กลุ่มที่เราจะโพสต์ขายทุกอย่างผมลองโพสต์ที่กลุ่มนี้ก็ได้นะฮะ ขายทุกอย่าง สุปการนะครับ คุณกำลังขายอะไรนะครับ ก็โพสต์เลยครับ อ๋อ อันนี้มันจะมีชื่อสินค้า ราคา แล้วก็เนี่ยตรงนี้ครับ อธิบายเกี่ยวกับสินค้าของคุณนะครับ ให้โพสต์ที่ตรงนี้นะครับ โอเค โพสต์ไป นะครับ มันจะมีรูปแล้วก็ คำอธิบายอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนชื่อสินค้าคุณก็บอกว่า เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับเดี๋ยวผม เข้ามาที่ตัวสินค้าเลยนะครับ นี่ผมมา ชื่อสินค้าผมเอาตัวนี้เลยนะครับ นี่ผมเอาตัวนี้เลยนะครับ Copy ไป อัพไปวางที่ชื่อของสินค้านะครับราคาแล้วก็ไปเอาตัว ราคาของเขานะครับ2790 บาทนะครับ โอเค ส่วนรายละเอียดแล้วก็ไปก๊อปของเข้ามาเลยก็ได้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ก่อนอื่นผม ก๊อปตัวชื่อตัวนี้ไปก่อนแล้วกันEnter ลงมาแล้วก็ไปเอา นี่เลยนะครับ นี่แหละครับก๊อปเอาหัวข้อตรงนี้นะครับไป เป็นรายละเอียดของสินค้านะครับ นะครับ ก็จะมีชุดทำความสะอาดบ้านอเนกประสงค์ นะครอบคลุมการทำความสะอาดภายในทั้งภายในและภายนอกบ้าน เครื่องฉีดน้ำ รุ่นคาริเบียนมาพร้อมหัวฉีดเจ็ต อ๋อ มีชุดทำความสะอาดอเนกประสงค์มีนะครับ ลองใส่หัวข้อให้มันเป็นนิดนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็โพสต์นะครับ อันนี้เป็นชื่อนะครับว่าเราจะขายอะไร อันนี้เป็นราคานะครับถ้าเราโพสต์ขายเป็นกลุ่มเขาจะบังคับให้ใส่ราคา แล้วก็ใส่ราคาตามที่Lazada บอกไว้นะครับ แล้วก็ มี รายละเอียดเกี่ยวกับสินค้านะครับผมวงเล็บไปนิดนึงนะครับ ส่งฟรี ก็คือ Lazada เขาจะมี บริการส่งฟรีอยู่แล้วนะครับ เราเป็นเพียงแค่ ทำการตลาดก็คือโฆษณาให้เขานะครับ โอเค เราจะโพสต์เลยครับ โอเคนะครับ นะฮะเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงส่งฟรีนะครับ ราคา 2,790 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ส่วนนี้จะเป็นรูปแล้วก็ รายละเอียดที่สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือโพสต์ที่กลุ่มนะครับ อันนี้คนอื่นๆเขาก็จะโพสต์มาเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นะฮะประมาณนี้ ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ